ก่อนหน้านี้เป็น คือเป็นรูมาตอยด์มาประมาณสักประมาณห้าปีสี่ปีห้าปีนะคะ คือคุณหมอบอกว่าเป็นรูมาตอยด์แน่นอนเลยให้กินสเตียรอยด์วันละสิบสี่เม็ดนะคะ
สตรอยด์วันละสิบสี่เม็ด
แล้วก็ตัวเองก็มีความรู้สึกว่าถ้าเรากินสเตียรอยด์ไปเรื่อยๆเราก็คงจะเป็นโรคคือหมอให้ตรวจไตตรวจทุกอย่างเลยตรวจตาตรวจอวัยวะเพศคือยาที่ให้ให้กินเนี่ยก็คือไปทำลายส่วนอื่น แต่เขารักษารูมาตอยด์แต่ส่วนอื่นจะต้องแย่เลย ตัวเองก็เลยใช้วิธีแบบเลี่ยงเลี่ยงยา ก็เลยไปกินยาเสริมของประเทศอเมริกาหมดไปแสนสองก็ก็ไม่ดีขึ้นนะกินไปมาหนึ่งปี แล้วก็มันก็ไม่ดีมันไม่หายเขาก็บอกว่าหายหายเราก็พยายามอยากจะอยากจะหายนะคะ แต่ว่าไม่รู้จะทำยังไงก็ก็ก็มันพยายามลองไงพยายามลองว่าให้มันหายได้นะคะ สุดท้ายก็คือกลับมากินยาเหมือนเดิมอีกเพราะว่ามันมัน
กินรูมาตอยด์เหมือนเดิมไอ้กินสเตียรอยด์เหมือนเดิม
มัน มันแย่ลงอะค่ะเพราะ
มันปวดใช่ไหมถ้าไม่กินตลอดเพราะสเตียรอยด์มันจะช่วยให้ไม่ปวด
มันปวด
กินวันละสิบสี่เม็ดคุณเป็นไงบ้างหลังจากกิน
หลังจากนั้นก็
แล้วทำไมถึงมากินตัวนี้ฮะ
ก็หลังจาก หลังจากนั้นก็คือท่านประธานพูดอยู่ประมาณเดือนก็ไม่เชื่อนะคะ ว่ามันจะเป็นไปได้เลยอีกสักประมาณเดือนหรือว่าเราจะขาดโปรตีนมาเพราะตัวเองก็ไม่ชอบทานเนื้อสัตว์อะค่ะก็เลยเอาลองดูก็แล้วกัน คือพอลองไปสามกระปุกก็คือตัวเองก็ไม่เชื่อ ไม่เชื่อว่ามันจะหาย พอกระปุกที่สามมาดูมือตัวเอง เอ้ามันหายตอนไหนวะคือไม่ไม่รู้สึกตัวมันหาย เพราะว่ามือตัวเอง
มือเป็นอะไรครับ มือเป็นอะไร
แต่ก่อนมือเป็นไงฮะ
มือมันมันมีแต่หนังกับกระดูก มันไม่ไม่มีกล้ามเนื้อเลย
ไม่มีกล้ามเนื้อละคือหนังหุ้มกระดูก
หนังหุ้มกระดูก
แล้วล็อกเลยใช่ไหม
มือมันล็อกมาตั้งนานเลย
ล็อกมาตั้งนานแล้วแล้วตอนนี้ล็อกไหม
ใช่ ตอนนี้หายหมดแล้ว
เนี่ยฮะ
โอ้
เนี่ยครับ แล้วตอนนี้ยังไม่กินสเตียรอยด์อีกไหม
ไม่ได้ก็คือตัวเองมาทำงานที่นี่ที่ Top Up Tourist ประมาณเดือนหนึ่งคือออกทำงานปกติต้องยาอยู่ในกระเป๋าคือ
อืม
เลิกยาไม่ได้เพราะว่าปวด
อืม
แต่พอประมาณเดือนหนึ่งออกมาออกมาทุกวันกับพี่นิดนะเอ้าทำไมลืมยาทุกวัน ก็ไม่ได้ทานยามาเป็นอาทิตย์เอ้าทำไมไม่ปวดมันหาย เพื่อนๆบอกว่าเฮ้ยมันหายแล้วก็ต้องเลิกยาก็เอาเลิกก็เลิกเลิกมาเดือนกว่าสึกสองเดือนแล้วก็ไม่ได้ทานยา
โว้
แล้วบอกว่าแต่ก่อนเนี่ยแค่จะลุกก็ลุกไม่ได้เลยใช่ไหม
ลุกไม่ได้ต้องและนั่งจะถ้าลุกขึ้นต้องมีคนประคองเข้าห้องน้ำก็ต้องเรียกคนหนึ่งมาช่วยยกนะคะ
แล้วตอนนี้เป็นไงครับ
ตอนนี้คือหายแล้ว
เดินไปไหนมาไหนเลย ขึ้นบันไดได้อย่างสบายเลยจริงไหม
น้ำหนักกลับมาเหมือนเดิมจากจากห้าสิบห้าเราก็ลดเลยเหลือสี่สิบเก้าลงเรื่อยๆแล้วเพราะกล้ามเนื้อหายหมดแล้ว
อ่ะ อ๋อ
พอทานตัวนี้มันกล้ามเนื้อกลับมา
กล้ามก็กลับมา ดีไม่ดีครับ อย่าเชื่อตราบใดที่คุณไม่ได้ทดลองด้วยตัวเอง เห็นไหมครับ
แล้วก็พอตอนนี้ก็คือเป็นสองโรคโรคภูมิแพ้อีก
ผมเป็นโรคภูมิแพ้อีก
เป็นมาตั้งแต่เด็กเลยภูมิแพ้
ตั้งแต่เด็กแล้วเป็นไงครับ
คือแต่จะซื้อเนี่ย
อ่ะซื้อตลอด
คือนั่งนั่งกับเพื่อนเพื่อนถามว่าเป็นอะไรนักหนาคือเราหายใจไม่ได้จมูกด้านข้างเนี่ยแอร์เนี่ยไปถามประจำเสียบุคลิกหมอเอาก็มันหายใจไม่ได้ จนเดือนที่สี่ซื้อหายแบบเพื่อนถามว่าเอาเดี๋ยวนี้ไม่ซื้อไม่รู้มันหายไปตอนไหน
ไม่รู้ว่าหายไปตอนไหน
คือภูมิแพ้ก็หายอีกโรคแล้วค่ะ ตอนนี้
โอ้โห นี่ได้สองโรคเลย เห็นไหมโอเคปรบมือเลยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ.